สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมวัดพิพัฒน์มงคลนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปทองคำนะคะ และเราสามารถอยู่ที่นั่นได้เป็นครึ่งวันเลยค่ะ และนี่เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ วัดพิพัฒน์มงคลนะคะ เป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีความงดงามมากนะคะ เป็นประติมากรรมของวัดโบราณนะคะ สมัยล้านนานะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีพระพุทธรูปทองคำ พระมงคลพัฒนพิธาน ศาสนสถานชั้นใน ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะเข้าประตูไปนะคะ ในระหว่างตรงส่วนของวัดนี่นะคะก็จะมีถนนเนี่ยยาวไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีประติมากรรมต่างๆนะคะ อยู่ในนั้นนะคะแบบรอบไปหมดเลย แล้วก็จะมีประติมากรรมที่สวยมากนะคะ แล้วก็เมื่อเราเดินทางไปถึงเนี่ยนะคะ ก็จะมีพระภิกษุนะคะ ก็คือจะประกาศต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้เรานะคะร่วมทำบุญนะคะกับวัดพิพัฒน์มงคลนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนที่เป็นที่ สถิตของ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครต้องการที่จะอธิษฐานนะคะ ก็คือไปขอพรนะคะจากพระพุทธรูปทองคำนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงนะคะของวัดพิพัฒน์มงคลนะคะ และก็ในส่วนนี้นะคะก็จะมีนิมิตมหัศจรรย์นะคะของครูบาญาณทิพย์นะคะ ของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพัฒนพิธานนะคะ หรือครูบาญาณทิพย์นะคะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพิธาน หรือครูบาญาณทิพย์ ท่านได้ออกบวชตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี จนบัดนี้อายุ หกสิบ ปี รวม สี่สิบแปด พรรษา ทั้งบรรพชา ได้มุ่งปฏิบัติให้เห็นธรรมลึกซึ้ง ทดลองปฏิบัติธรรมมาหลายวิธี ท่านมีศรัทธาตั้งมั่นแน่วแน่ต่อตนเอง ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต่อพระรัตนตรัย แล้วสละเสียซึ่งอัตตา ถวายชีวิตให้พระพุทธศาสนา บำเพ็ญสมถนธรรมมาโดยตลอด ท่านกล่าวว่า การบำเพ็ญจิตภาวนาคือทำใจให้เจริญ ให้ปราศจากกิเลส เมื่อใจเจริญ กิจการงานพระศาสนาด้านต่างๆก็สำเร็จ จะเห็นได้ว่าการงานสำเร็จได้ย่อมมาจากการภาวนา ผู้ใดทำงานการสำเร็จ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองโดยไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ได้ชื่อว่าภาวนา ซึ่งการภาวนานั้นไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเพียงอย่างเดียว หรือมัวแต่แสวงหาที่ต่างๆที่เราชอบใจ อยู่ที่จิตที่ใจเรานี่เอง เมื่อใจมั่นคงแน่วแน่แล้ว แม้พบสุขหรือประสบสุข ก็อยู่ก็ไม่หวั่นไหว เป็นผู้แกล้วกล้าดุจพญาช้าง ก้าวย่างสู่สมรภูมิสงคราม ฉะนั้น ผู้ที่กระทำได้เช่นนี้ แม้แต่เทวดาก็มาคอยช่วยเหลือคุ้มครอง ในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าของทุกคืน เมื่อตื่นขึ้นมาสวดมนต์ อธิษฐานเจริญจิตตภาวนา คล้ายกับว่ามีเทวดามาดลจิตให้รำลึกสิ่งต่างๆ เช่น วันนี้คนนั้นจะมาหาคนนี้จะมาช่วย
มีหน้าที่อย่างไร ทุกวันนี้
แต่ละคนมีจึงมีเทวดาเบื้องบนคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาดลแนะนำ พร้อมกันนี้ มีเทวดาเบื้องล่างคือ ผู้ใจบุญใจงาม ผู้บำเพ็ญความดีมาช่วยอุปถัมภ์ แม้แต่การก่อสร้างภายในวัด ก็ได้ก่อสร้างตามนิมิตคือ จิตที่นึกออกจากปลอดโปร่ง ถึงแม้ไม่มีปัจจัยเป็นทุนทรัพย์สักบาทเดียว เมื่อถึงเวลาเพื่อเริ่มก่อสร้าง ก็มีผู้มาร่วมด้วยช่วยกันจนสำเร็จ ผู้คนเหล่านั้นล้วนเป็นผู้ที่เคยร่วมบุญกันในอดีตชาติ สิ่งที่น่าอัศจรรย์อีกประการหนึ่งคือ เวลาตีสามสามสิบห้านาฬิกาของทุกคืน เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานิมิต เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาบอกว่าที่นาผืนใหญ่ที่ดินผืนเล็กข้างวัดและหน้าวัด ใต้ดินมีแก้วสารพัดนึกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงเวลาเจ้าของที่นำดินมาคืนให้วัด สุดแต่จะช่วยตอบแทนให้เขาอย่างไร เพราะเป็นวัดของเก่าก่อนหลายร้อยปี ต่อมาไม่นาน ผู้ครอบครองที่ดินทั้งสองแปลง ได้มามอบที่ดินถวายให้ เทวดาเจ้าที่ก็บอกว่า หน้าวัดให้สร้างพระธาตุสามดวง กลางที่ให้สร้างเสาหลักชัย หรือหลักเมือง หลวงพ่อครูบากล่าวในนิมิตว่า จะสร้างได้อย่างไร ท่านตอบว่า ถึงเวลาแล้วผู้ที่เกิดร่วมสมัยนั้น จะพากันมาสร้างถวาย ครูบารับปากแล้ว ต่อมาก็มีผู้ร่วมบารมี ตามมานิมิตจนสำเร็จทุกประการ มีผู้คนมักถามครูบาบ่อยครั้งว่า ครูบาดูดวงได้หรือ หรือทำนายทายทักได้ ครูบาตอบว่า ไม่ได้เป็นหมอดู ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ เพียงแต่รับญาณทิพย์ อธิษฐานจิต และจะทักจะพูดอะไรกับใคร ก็มักจะเป็นเช่นนั้น มีอย่างนั้น แต่ไม่ได้ทุกครั้ง หากจิตไม่สงบก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นผู้มาพบครูบาก็จะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง อยู่ที่บุญกรรมวาสนาบารมีมากน้อยของคนคนนั้น